สวัสดีครับผมคืออุจิฮะอิทาจิ ปีใหม่นี้ใครที่ยังไม่มีแฟนผมจะเผามันให้มอดไหม้นี่ล่ะ ผมโดนยิงไปหนึ่งดอกเออไฟคาทูโกคาเมไหนวะเอ้ยไปดูแล้วล่ะครับ ผมตามก่อนนะครับเน่คิดจะหนีอุจิฮะอย่างผมอย่างนั้นเหรอฮะ โอ้โหสร้างบิว คาทุ่ง คาทุ่ง นี่แหละครับต้องบอกเลยว่าคาถาไฟของผมเนี่ยมันเยี่ยมยอดมากๆใช่ไหมล่ะครับ มาดูศพรายต่อไปครับงานนี้สูงหน่อยนะครับยิงไปเลยครับ <laughs> เก่งจริงก็ขึ้นมาสิครับ ผมคือคุณอิทาจินะครับ เหมือนเขาจะต่อไม้มาสู้กับผมนะครับ อันนี้โอ๊ยโอ้นี่นะเจอค้อนไปหน่อยทุบสักดาทุบตึกเอ๊ะเหมือนเงาข้างหลัง ผมแก้เกมด้วยการขึ้นมาข้างบนโอ้โหแต่เขา ยิงลูกซองใส่ผมไม่ได้ให้ตายเถอะ คาถาไฟผมหมดอ่ะ คือแบบว่าจักระผมหมดครับผมต้องต่อบิวขึ้นไปสูงๆแบบนี้เเพิ่มเลือดหน่อย มาลุ้นกันนะครับว่าผมจะสามารถเผาอิตาลีได้หรือเปล่าโอ้โหดูสิครับหน้าร่วงมากเลยนะครับ เอ๊ะ เขาจะขึ้นมาไหมนะผมต่อเอ้ยเอ้ยเฮ้ยไม้พังครับทุบไปโอ้โห แหมเมื่อกี้เป็นการทุบเพื่อหนีนะครับเลยไม่โดน damage นะ ภาพเบลอแต่ว่าถ้าเธอชัดเจนก็โอเคครับเอ้ย ยังไง คุกขึ้นไปอยู่ไหนเอ่ยจะเอ๋เบเบ ไม่โดนครับ แหม เพิ่มพลังหน่อยครับ ฮัชึบเอออยู่ไหนนะนี่แน่อุ้ยโอ้โหโดนเต็มเต็มเลยโอ้โหเต็มหน้าเลยครับเอ้ยอ้าว ติด delay อีกอ้าว อ้าวกดผิดหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยคุณอิทาจิเอ้ยอยู่ไหนนะเพิ่มเลือดหน่อยครับ เออเออ เออโดนยิงครับเอ้ย ได้แค่ที่สองอ่ะเออ